ไม่ได้ยินเลยวะ
ปล้นนะครับการปล้นอะไรต่างๆในประเทศหรือในเมืองของเรานะครับ DG มีข้อเสนอก็คือ แก๊งที่โดนปล้นหรือแก๊งที่โดนกระทำอยู่ครับ มาเข้าร่วมกับแก๊งเรานะครับ แต่มีข้อแม้ก็คือ ใครที่มาเข้าร่วมกับของพวกเรานะครับจะต้องส่งเงินแดง อาทิตย์ละ200,000ครับ
อยู่ไหนวะ
เหี้ย
ใครแม่งทำทรงหัวหน้าเรียกประชุมไว้เหี้ย
จริงไอ้เหี้ย
ไอ้พวกคิดในใจดังยังอะ
ภาพ
ได้ยินไหมนะ
ส่วนแก๊งที่ไม่เข้าร่วมนะครับเราก็จะไม่ยุ่งครับแต่ในกรณีที่ แก๊งที่เข้าร่วมไปปล้นแก๊งที่ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ
มันไม่โหลด
แก๊งที่เข้าร่วมกับเราแล้วไปปล้นแก๊งที่ไม่เข้าร่วมครับเราจะปล่อยนะครับ เพราะว่าใครที่เข้าร่วมแก๊งกับแก๊งพวกเรานะครับ จะห้ามปล้นโดยเด็ดขาด ถ้าเรารู้เราจะปล่อยทันที แต่ในกรณีที่แก๊งที่เข้าร่วมทั้งสองแก๊งอย่างเช่นแก๊ง A กับแก๊ง B เข้าร่วม แล้วแก๊ง A ไปปล้นแก๊ง B แล้วแก๊ง B จับได้ แล้วแก๊ง B มาบอกพวก DG DG จะให้แก๊ง A กับแก๊ง B สู้กันนะครับ โดยการที่ถ้าแก๊ง B ไม่อยากสู้แล้วให้ DG สู้ DG ก็สู้ได้ครับ แต่มีข้อแม้คือ ต้องส่งเงินแดงให้เราเหมือนเดิม โดยที่ อาจจะคูณ2หรืออะไรอย่างนี้ก็อย่าเข้ามากันครับ
งงว่าเพื่อน
ถ้าสมมติว่า แก๊ง A กับแก๊ง B ปล้นกันถูกต้องไหมฮะ แล้วแก๊ง B ไม่อยากสู้ให้ DG ไปสู้กับแก๊ง A แทน แล้วถ้าแก๊ง A อยู่ในพันธมิตรเหมือนกันแล้วแก๊ง A ไม่อยากสู้กับ DG เหมือนกันละฮะ
ก็ต้องสู้ครับ
น้าปะเนี่ย
เอาตรงนี้ดีกว่าครับ ใครที่เข้าร่วมโครงการอ่ะ ห้ามปล้นเด็ดขาดครับ
ห้ามปล้นโดยเด็ดขาดถ้าเรารู้เราเขาว่าโดนครับคนที่ปล้นนะครับ
โอเคคนที่เข้าร่วมโครงการจะคือห้ามไปปล้นแก๊งอื่นเด็ดขาด ถ้าแก๊งนั้นที่อยู่ในพันธมิตรไปปล้นปุ๊บโดนเลย
แต่ถ้าคุณอ่ะไปสามารถปล้นแก๊งอื่นได้ คนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการอ่ะคุณปล้นได้ ได้ยิน
แล้วถ้าแก๊งที่ไม่ได้ร่วมแล้วไปปล้นเนี่ยจะโดน DG เล่นไหมครับสำหรับแก๊งที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะไปปล้นคนที่อยู่ในโครงการนะ
อะไรนะครับขออีกรอบนึง
ถ้าสมมติว่าแก๊ง C ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ไปปล้นแก๊ง B ที่เข้าร่วมโครงการกับ DG โดน
ไม่เห็น
DG ไปตีแก๊ง
ตรงนี้แหละผมใส่หน้ากาก
ถ้าแก๊ง B มาฟ้อง
ตีครับ
ตีครับ ไม่เห็น
ตีแก๊งซีแน่นอนครับ
ไม่เห็นไม่เป็นไรค่อยคุยกัน
แต่คนที่ไม่เข้าร่วมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงเรื่องกฎเก่าที่JK เคยตั้งไว้เช่นแบบว่า ปล้นประชาชนที่ไม่ใส่สูทหรือว่าปล้นแก๊งที่ไม่ใส่
เอ้ยใครขับ C8 ทะเบียนเซ็ต400วะ
ทำได้ครับ เหมือนเดิมเลย
คันเมื่อกี้ที่เพิ่งเข้ามา
ใช่ครับ การทำงานดำทุกอย่างต้องใส่ชุดแก๊งครับ
เดี๋ยวถ้ากูเจอนะ
ถ้าเขาไม่ได้ใส่ชุดแก๊งคนที่มีใส่ชุดแก๊งไปปล้นแก๊งนั้นห้ามมาหาเรื่องถูกต้องไหมเพราะเขาไม่ใส่ชุดแก๊งต่อให้มีบัตรแก๊งก็ตาม
ถูกครับ
ว่า
ถ้าเขาจะยืนยันจะหาเรื่องให้ได้เหรอฮะ
ก็เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
แล้วแต่ความสมัครใจครับ
จำนวนเงินเท่าไหร่นะฮะขอถามอีกทีนึง
200,000ต่ออาทิตย์ครับเงินแดง
มันพูดอะไรยังวะ
น้าอยู่ไหนวะเนี่ย
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ผมไม่เห็นน้าด้วย
อันนี้เฉพาะแก๊งที่มีบ้านหรือว่าไม่จำเป็นทุกแก๊งเลยที่มีสูตร
แก๊งที่ไม่มีบ้านไม่ต้องจ่ายครับคุ้มครองฟรีครับ
โอเค
ส่วนแก๊งที่เป็นบ้านก็200,000ครับไม่ว่ามันจะเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็ก200,000เท่ากันครับ
มีใครเสนออะไรไหมครับ
ก็นะ เดี๋ยวฟังไปก่อน ยังนะอย่าเพิ่ง
ถ้าใครไม่อยากเข้าร่วมก็กลับไปเลยครับไม่มีอะไรแล้วแต่กฎการทำงานดำยังเหมือนเดิมนะครับ ลองไปคุยกันก่อนดูก็ได้ครับ จะยังไงแล้วแต่ท่านนะผมไม่ได้บังคับนะ
ก็ผมถามได้ไหมอย่างแก๊งใหม่ที่เพิ่งเข้ามารถยังไม่มีมันจะทำงานดำแล้วถ้าเกิดมันต้องส่งมันส่งไม่ไหวอยู่แล้วครับถ้าจะเข้าร่วมโครงการนึกออกไหม
ผมจะบอกว่าเรื่อง การทำนะครับคนที่ไม่มีบ้านไม่ต้องส่งครับ ไม่มีบ้านแก๊งนะครับบ้านแก๊งไม่ใช่บ้านเดี่ยวอพาร์ตเมนต์ ผมจะคุ้มครองฟรีครับ จนกว่าท่านจะได้บ้าน
โอเคครับ
คุยกันก่อนได้ครับคุยกันก่อนได้ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมก็มาคุยกับชีเลยครับชิบะ
ป๊อปได้ยินหมอป่ะ
แต่ท่านนะ
ป๊อปได้ยินหมอป่ะพี่ป๊อป
ฮัลโหลเซิร์กว่า
ใครจะเข้าร่วมก็ทักข้อความมาได้ครับ เข้ามาในทวิตเลยครับ
ได้เหรอเขาร่วมเลยอ่ะพระป่าเหรอครับ ร่วมพระป่า
ควายจุกมาดิเหี้ยเดี๋ยวโดนทืบหรอกไอ้สัตว์
ถ้าหากว่าเจอประชาชนแบบว่าทำงานดำแล้วก็ปล้นแหลกได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่มีกฎการคุ้มครองประชาชนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอ้เหี้ยมารวมกันเดี๋ยวคอยดูเหมือนมึงหรือเปล่าไอ้พวกนินทารับหลังพวกมึงเป็นพวกนินทารับหลังกู
ต่อพี่
ว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าร่วมโครงการกับ DG แล้วเราปล้นประชาชนได้ปะเห็นบอกว่าห้ามปล้นทุกกรณี ปล้น
ประชาชนได้ครับเหมือนเดิมครับ
โอเคประชาชนได้กับแก๊งที่ไม่ใส่สูทอ่ะฮะเฉพาะงานดำแก๊งกับแก๊งที่ไม่ใส่สูทถูกต้องไหม
ปล่อยไปก่อนก็ได้พี่
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ปล่อยเราทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
อะไรฮะ
ที่แดงเป็นที่อะไรตาย
ก็จริง
ครับผม
จะหมดยุคไปแล้วพี่จันทร์อังคารนะ
มีกระต่ายด้วย
ต้องตอนนี้เท่านั้นครับ
หลังไม่ได้ครับ ต้องวันนี้เท่านั้นครับ
กระต่ายต้มไหมพี่
เฮ้ยไม่ได้น่ารักขนาดนี้จะไปต้มได้ไง
เรามาคุยกันข้างนอกก่อนไม่แดงมาเปิดให้มันพูดด้วย
บุ้งบุ้งดูดิมีกระต่ายอีกตัวหนึ่งบุ้งนู่นนู่น ไม่เอา เอากระทืบกระต่ายทำไม
โอ้เสียทรงหนึ่ง
พี่บุ้ง เองนี่นะ วันนี้กระต่ายน่ารัก
ปกติไม่เข้าครับ
ใช่ครับ
อยู่
แล้วกระต่ายจะไปไหนมาได้ไงเนี่ย
แต่ไอ้แบบนี้ก็ดีนะ พวกแม่งจะได้แบบ แข็งแกร่งเผื่อมันแบบ
ปาเต้ไม่เข้าค่ะ
มันก็ดี
อยู่ไหนวะน่ะ
ก็ดีก็ดีกูมองว่าก็ดี
น้าเขาอยู่
ที่ลาย
ฝากกระจายข่าวด้วยครับแจ็คที่ไม่ได้มา
ใครพูดว่า
เราเคยเป็นเนี่ยพี่เราเคยเป็นดาวอะ แต่ว่า มันก็มีวัน
เสาร์อาทิตย์ไม่เข้าครับ
แต่ดาวมันก็หายไปไงพี่
งั้นซาเวตขออนุญาตกลับนะคะเพราะว่าปกติเราก็ไม่ปล้นใครอยู่แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
อ่ะโดนละหนึ่ง
มาละหนึ่ง
ให้พวกเราไปคุยกันก่อนดิ
โดนละหนึ่ง
เห็นตัวปะ
ได้ยินแต่ไม่เห็นเจเห็นพี่ปะ
ซาเวตขออนุญาต
แหลกอะไรอะไรก็ได้แต่ลักกี้
บารมียังไม่ถึงไอ้เหี้ยบารมี
ไม่เห็นด้วย
เซเวบอกว่า
รู้ว่าลักกี้พร้อมใส่
ดาวแล้ว
คนเดียว
สอยดาว
คนเดียวด้วย
ทุกตัวก็ได้หมด
บอกที่นี่ใครก็ได้ไอ้เหี้ยไทยแลนด์อ่ะ
ของเรา ต้องไปคุยกันก่อนนะถึงต้องออกอ่ะอันนี้ไม่มีนะ
บอกใครก็ได้
นี่หักหน้ากูบอกให้เอาจริงเหมือนโดนลากไปตกกลางสี่แยกกูบอก
เหมือนมันก็คือมัน
แล้วเทอาหารหมาให้แดกด้วย
ไม่เคยเขาไม่เคยขัดนะซาเวเขาไม่เคยขัดเรานะแต่ไอ้เฮียบ๊อบยังบารมีไม่ถึงหรือเปล่า
ไอ้ฮัทอยู่ด้วยเหรอ
บุญแข่งวาสนามันจะแข่งได้ไงวะ
บารมียังไม่ถึงไงพวกเฮียเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่ได้มีดีเฮียหรอกมีจำนวนแก๊งขยะ
เฮ้ย
อุ้ยกูต่อยผมไหมอ่ะ
มึงพูดกันไปพูดกันไปอ๋อ
บ๊อบพี่ถามอะไรเลย
เฮ้ยมึงต่อยกูเหรอ
ไม่ได้คุยตรงนี้หน่อยไง
กลับหลายแก๊งแล้วพี่ดูดิเนี่ยเหลือแค่เนี้ยเอ้าเขาอีกก็กลับไปแล้วนะเห็นปะ
เอ้าเฮ้ย
มาแล้ว
อันนี้พูดคนเดียวหรือเปล่าวะดีเจ
อะไรนะโจ
หรือว่าเขากลัวโควิดวะไอ้เหี้ยเลยต้อง conference หรือเปล่า work from home หรือเปล่าเขากลัวกันหรือเปล่า
จริงๆก็ไม่เอาไม่มีใครไม่มีเข้าร่วมมันอยู่แล้ว พวก คือพวกเฮียนี่มันไวไปพี่ถ้าให้พูดอ่ะมันไวไป มันต้องทิ้งระยะก่อน มันต้องทำผลงานให้เขาเห็นก่อนไหม
เขา ว่าทำไมวะไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ละกูจะไปฟาร์มเหี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ได้หมดอ่ะ เขาคงคิดในใจอ่ะเอาจริง ดีจีก็ไม่ได้เก่ง
เหี้ยลงมาเต็มเลยเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว
200,000เงินแดงส้นตีนเถอะไอ้เหี้ยอาทิตย์หนึ่ง
ใช่หรออาทิตย์ละ200,000เงินแดงพ่อ
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาเป็นเศรษฐีเงินแดงเลยไงไอ้สัตว์
โอ้โห อันนี้คือแบบ เรียกแก๊งมาเป็นทาสอ่ะกูบอกให้ถูกปะ
เออ10แก๊งก็2 ล้านแล้วมึงจะกะรวยเลยไง
อาทิตย์หนึ่งไม่ต้องทำเลยนอนชิวๆเลยอ่ะโอ้โห200,000ต่อเดือนก็ยังถือยังเยอะอยู่เลยนะเอาจริง ถ้าเป็นเงินเขียวอ่ะโอเคกูไม่ได้ว่าอะไรนะแต่นี่แม่งเงินแดงไง
ดู
ฮัลโหลดิ ใช่ครับน้องเฟิร์ส ไอ้พูดดีเฮียกูโดนกระทืบ จะมาแอบฟัง
โก้
เอ๊ะกินปะโหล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 
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว
มีใครได้
โหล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 
ของพี่
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค
ของพี่เดิน
ได้ยินได้ยิน
พี่เดินออก
ได้ยิน
เดินออกแล้วเข้ามาใหม่
สวัสดีครับจะรอ
สวัสดีบังสวัสดีบังเบิร์บเบิร์บ
แต่ไม่เห็นเซิร์ฟนะได้ยิน
โอ้อยากคุยอยากได้ยินว่ามันคุยอะไรกัน
อ๋อเขาไม่ได้ไปไอ้แจ็คเขาออกไปคุยกันข้างนอกไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยออกไปคุย
ว่าได้ยินอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ซาเวตไปจริงแต่เมื่อกี้ซาเวตไปจริง
ไปจริงซาเวต
ซาเวตไปจริง
แม่งเอาแล้วแม่งเริ่มแข็งแล้วเริ่มแข็ง
ไม่ใช่วันนี้ซาเวตไปจริงของจริงไอ้เหี้ยใจแม่งได้ใจแม่งได้จริง
พี่สมได้ยินเสียงผมไหมพี่
ได้ยินได้ยิน
อันนี้กระซิบนะพี่เหมือนเอจิ๋วเหมือนซิกซิกก็จะเอาเหมือนกันใช่ไหม
รออะไรอ่ะ
นะดีไหมเนี่ย
เอาแม่งเด็กกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์
กลัวไปยิงกันละ
น้ามันจะครับนะฮะ
มึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ยแม่งก็ขาวแค่ตูดแล้วไอ้เหี้ยตูดดำหมดอ่ะ
เฮ้ย
ครับคิดถึงชะมุดเลยงึก ให้กูไปเผือกข้างนอกดีกว่านึง
โอเคเราตัดสินใจเข้าร่วม
ก๊อตก๊อตก๊อต
อยากรู้ว่าใครจะเข้าร่วมมันวะ
ดูน้องอัพด้วยอุ้มมันมามันไหวปะเนี่ย
ก็คงจะมีแต่แก๊งที่ไม่มีบ้านแหละไอ้เหี้ยที่เข้าร่วมกับมันอะ
เออหลบเบื่อว่าถ้าเราทำงานดำนี่มันก็จะสามารถปล้นเราได้หมด
ก็มาปล้นดิเคยขอให้ไม่ปล้นเหรอวะไอ้เหี้ย
น่าลองของเหลือเกิน
6 ปี
เฮียโคตรเยอะไอ้สัตว์อาทิตย์ละ200,000
พี่ชาย ได้ยินหรือเปล่า
ว่าไงครับ
เขามีเรื่องอะไรกันเหรอครับ มาไม่ทันอ่ะ
เขาหาคนรู้ใจอยู่ครับ อ้าวสตันเลย
ตกใจอ่ะตกใจอะ
ตกใจเรื่องคนรู้ใจเหรอครับ
ใช่ เอ้าหาย
หายหมดแล้วเหลือแค่เนี่ย3-4แก๊ง เสาร์อาทิตย์ก็ไป
ถ้าคุณไปปล้นเขา คุณก็โดนเองครับ เพราะว่าคนที่เข้าร่วมกับพวกผมต้องห้ามปล้นโดยเด็ดขาด ถ้าผมรู้คุณก็โดนต่อครับ ถ้าสมมติว่าแก๊งเข้าร่วมสองแก๊งแก๊ง A กับ B ใช่ไหม แก๊ง A ปล้นแก๊ง B แล้ว B จับ
ไม่ได้ยิน
ร่วม ผมก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวเหมือนกัน แต่ถ้าคนที่มันไม่ได้เข้าร่วมอ่ะมาปล้นคุณอ่ะผมก็จะ protect เต็มที่เว้ย get ไหม คนที่ประชาชนมาปล้นหรือเป็นแก๊งมาปล้นอ่ะผมก็จะ protect ให้
คนเต็มที่ครับ
เวลาคุณโดนแก๊งใหญ่ที่มันโดนรังแก จะ protect ให้ครับ เบอร์ใครไม่ได้ตองเก้า
ครับผม
อันนี้มันจ่ายเดือนอาทิตย์ละเท่าไหร่นะครับ
แสนเงินแดงครับ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้ไปได้เลยนะครับ ไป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 
คือไปถามเขา
หืม มึงกล้ามล่ะมึงกล้ามกระเดิมดิ เอันนี้อ่ะ
มึงก็เดินเข้าไปดิ เอาไงจะถามไหมหรือจะรอเดี๋ยวรอก็ได้ รอ ไปเรียกพี่ทาโก้กับบัดดี้มากลับมา งั้นน่ะ อันนี้คือเราไอ้ไม่คือกูไม่เข้าใจกูก็รอสรุปมาเหมือนกัน เออหรือว่ามึงจะเดินไปถามเขาเลยล่ะมึงกล้าเดินไปไหมล่ะไอ้สัตว์นี้อยู่สามคนเนี่ยไอ้เหี้ย มึงกล้าเดินก็ไปดิอดีไปแล้ว จะไม่ถามอะไรมึงก็ไม่ถามนี่อะไรอะ ไม่คือไอ้แบ็กกับกูอะเข้าใจคนละเรื่องกันเข้าใจปะไอ้แบ็กอะเข้าใจไอ้แบ็กมันเดินไปคุยกับกูมันเข้าใจเป็นเรื่องงานขาวเลย ว่างานขาวต้องใส่สูท ก็งงกับมันมันก็ว่าฮะอะไรนะแบ็กมันก็บอกว่างานขาวอะต้องใส่สูทพี่ว่าอะไรวะงานขาวทำไมต้องใส่สูทวะ เดี๋ยวกูขอดึงมาก่อนนะ
ฮัลโหล ไอหมอหมอที่ตรงเนี้ยไข่อ่ะ
ไม่รับวะ ไม่ว่างอ่ะเขาน่าจะไม่รู้อ่ะ มึงเดินไปถามดิไปอีฉุบงั้นมึงไปอีฉุบ เขาพิมพ์ว่าไม่เข้าใจก็เข้าไปถาม มาซ้ำก็เดินมาช้าก็เดินถาม
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
คือเรามาไม่ทัน ขอสรุปอีกรอบนึงได้ไหม ไหวฉุบมึงเป็นคนพูดนะ นี่ไงไม่ต้องแล้วพี่กูมาแล้ว พี่เป็ด หนูไม่เข้าใจหนูขออีกรอบนึงได้ไหม หมายถึงทุกเรื่องอ่ะหนูมาไม่ทัน
ไม่ ขอถามคือแก๊งใหม่ที่ยังไม่มีบ้านนี่ก็คือ อ๋อยังไม่เสียอะไรเลยแต่แค่เวลา
ไม่สองเรื่องที่พี่เป็ดหมายถึงอ่ะคือเรื่องอะไรมั่ง
ใช่ครับ
ถ้าเรารู้ใช่ไหมว่าแก๊งนั้นว่าเขาอยู่แก๊งอะไร
อ๋อคือเรื่องของการปล้นเดียวเลยใช่ไหมครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งอ่ะพี่เป็ด
บอสเลขอะไรครับบอสเลขอะไร
1265
อ๋อ
ก็คือถ้าเข้าร่วมอ่ะ โอเค
อย่างนี้ต้องตกลงเข้าร่วมยังไงบ้างครับ หรือว่าเข้าได้เลย
ใช่
ไอ้บอยหารถดิไอ้บอยหารถสักคันหนึ่งดิ
ได้ครับ
รถ
เอารถอะไรวะมีใครอยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไปหารถเก่งสักคันหนึ่ง
หายแล้วผมไม่
ไม่ได้ปล้นใครอยู่
แต่คือแต่ไม่ได้ช่วย
อ๋อโอเคครับ
แล้วต้องเดินไปบอกใคร
ต้องเดินไปบอกใครครับ โอเคครับ
You picked the wrong guy. It's on, chump. No!
ใครไปฟังอ่ะ ไปปะ จะได้ยินปะ
สะท้อน
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน